ท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง สมมติว่าวันเวลาผ่านไปร่วม ยี่สิบ ปีครับจากนี้พบกับพระเอกปั้นสามปอพระเอกน้องบิ๊กเอกลาภพร้อมด้วยพระเอกเนื้อหอม พระเอกเพชรล้อมหรือว่าน้องรถเบนซ์นี่ครับ กราบขอรับใจกับทุกท่านด้านหน้าเวที ชมการแสดงกันต่อไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับจะได้พบกับพระเอกผู้นำทีมงานนางเอกผู้นำทีมงานงานในคืนนี้เป็นงานบำเพ็ญกุศลประจวทีคุณแม่ตลับขำเมืองครับบุตรธิดาหลานนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพคุณตั๊กนะครับเป็นผู้ติดต่อกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
น้องเบลร้องบอก ให้ผม ออกมาโชว์ หลานชาย คนโก้ กราบไหว้ กราบด้วย ใจจริง ทั้งหญิงและชาย พี่น้อง นาได้ จะมิน ด้วย ยศองค์ ทรงยศ ในนามโอรส สายันชีวิตผ่านไป แต่พระวัน ก็เฝ้าแต่วัน ทวิน อยู่ในอารามที่งามสง่า กับพวกบรรดา เด็กวัด พวกเด็กบางคน ก็ จรจัดบางคนก็พัด จากถิ่น เกิดมาเป็นนอนเนื้อ คงเชื้อพระวงศ์กษัตริย์ นามทรง บดินทร์
ส่งสำเนียงเสียงแว่ว หนูมาแล้วเพชรล้อม เนื้อหอม สิบนิ้วนอบน้อมทางที่นั่ง มีคน มาทัก ตายายอุ๊ยหลานชายหล่อจัง
ไม่มีอะไรมากกลืนน้ำลายไม่ทัน สะอึกน้ำลายตัวเอง เป็นยังไงน้องพี่ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่สำนักดาบ
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
ว่ายังไง
ก็มอง ถวายของพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ข้าพเจ้าเป็นพี่นะ อันนี้เป็นน้อง
เด็กกระจายสอนลูกดีด้วยไปไหนเรียกพี่
ก็เป็นพี่ไง ที่สายยานมาอยู่ที่นี่และก็น้องสัญญา ที่เป็นสายเลือดของกุสุมารชาติ เสด็จพ่อเสด็จแม่ ส่งให้มาร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนที่นี่และการป้องกันตัวการปกครองบ้านเมืองเป็นผู้นำที่ดี ซึ่งวันนี้ที่ได้เรียนจบสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนอกจากน้องของพี่แล้วลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตาอีกมากมายแล้วพี่ก็มีเพื่อนรักเพื่อนตาย
หนูรางวัลริมนู้น
ที่จะขาดไม่ได้แต่ต้องรางวัลก่อน
ขอบคุณนะครับ
นั่นก็คือ สนธยาแล้วก็เจ้ายืดเจ้ายอดสามคนนี้อยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณ
ไม่เคยจากกัน แม้แต่วินาทีเดียว
หนูหน้าเวทีด้วย
รางวัลก่อน
แม่หน้าเวทีครับขอบคุณนะครับ สำหรับทางด้านรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอเวลาสักครู่ขอเวลาทำมาหากินสักครู่นะครับเวลา
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลครับมอยกับผลิตน้องบิ๊กนะครับแล้วก็
ขอจังหวะสักครู่ เออไอไอเด็กคนนี้รูปร่างหน้าเกาะกินในอนาคต
ผลิตน้องรถเบนซ์
เออขอบคุณครับขอบคุณแม่พริกนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เวลาสักครู่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอเวลากันสักนิดครับขอบคุณนะครับ
ในเมื่อเราเรียนจบแล้ว
ขอบคุณทางด้านสตตั้มด้วยครับ
ก็มีความเป็นห่วงเพื่อน ทั้งสนธยาและก็เจ้ายืดเจ้ายอด ก็อยากจะชักชวนเพื่อนนั้นน่ะ เข้าสู่เมืองหลวงนะวันนี้หวังจะฝากให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ ให้เพื่อนทั้งสามคนนั้นเป็นทหารรับใช้ชาติ แต่ส่วนเจ้าเนี่ย ยังเรียนไม่จบ มันฝึกฝีมือ ให้เพียบพร้อมเรียนจบเมื่อไหร่พี่จะกลับมารับเจ้าเข้าเมืองหลวงเดี๋ยวพี่ต้องจากเจ้าไปก่อนวันนี้แต่เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปที่ลานซ้อมดาบไปหาสนธยาเจ้ายืดเจ้ายอดและชวนเพื่อนทั้งสามของพี่เข้าเมืองหลวงด้วยกันไปเดี๋ยวไปกับพี่เลย
ฟังเสียงร้อง จากน้องรถเบนซ์และน้องบิ๊กครับสำหรับฉากนี้พี่น้อง
สิบนิ้วก้มลงกราบ ไหว้เจ้าภาพ ที่เมตตา เขาว่าเจ้าภาพคืนนี้ใจดี เดี๋ยวคงจะมี รางวัลมา
เฮ้ย
ขอฝากสำเนียงเสียงร้อง หนูสองพี่น้อง น้องวันทาน
โอ้โหน่ารักครับ
ลำไปเดี๋ยวร้องก่อน หนูชื่อน้องบิ๊กน้องชายรถเบนซ์ บอกกันชัดเจน เจรจา ช่วยเชียร์ให้โด่งให้เด่นให้ดัง พระเอกรุ่นหลัง คนล่า ลูกชายแท้ๆพอตุ๊กแกทองรับใช้พี่น้อง นานมา ฝากไว้ด้วย
สิบนิ้ว น้องพนมเป็นกาผู้ชม คุณนายคุณนา
มันลูกใครวะเนี่ย ไอ้สิทธิ์มีครู
ยายดวงแก้ว รถเบนซ์มาแล้วนะแม่จ๋า
ร้องไปลำไปด้วยเดี๋ยวแม่สงสาร
เป็นหลานชายพระเอกสอนรามชื่อเสียงงดงามงามสง่า
ฝากเพชรล้อมไว้ด้วยนะครับ
ลูกป้าเพชรแม่น้ำเพชรหนูมีทีเด็ดไม่ธรรมดา
เสียงปรบมือสักนิดนึงครับ ขอให้รวยทุกคนทุกคน
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือครับพี่น้อง
ไป ตามพี่มา
เหตุการณ์ในท้องเรื่องมีมันทรายจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง เราสำหรับฉากต่อไปจะพาท่านผู้ชม พบกับพระเอกผู้นำ